สวัสดีครับ วันนี้ร้าน OKFARM จะมาสอนวิธีการตั้งค่า timer นะครับ รุ่น KG316T II นะครับ โอเค ทีนี้อันดับแรกเลยครับ ผมจะสอนการตั้งเวลาก่อนนะครับ อันดับแรกเลยครับ ลูกค้าเมื่อได้รับสินค้าไปแล้วครับ ก่อนจะตั้งเวลาให้ลูกค้าครับทำการกดรีเซ็ตที่ปุ่ม C นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็รอเวลาสักครู่นะครับ ให้เครื่องทำการรีเซ็ตก่อน พอรีเซ็ตเสร็จแล้วให้ลูกค้ามาดูที่ปุ่มการใช้งานตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะตั้งเวลาให้เรามาดูที่ปุ่มนาฬิกาตรงนี้ จะมีปุ่มนาฬิกา ตรงนี้ปุ่ม day บวกคือวันที่ชั่วโมงนาทีตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันเสาร์แล้วกันนะครับ วันนี้วันเสาร์ผมสมมติวันนี้เสาร์ให้เรากดนาฬิกาค้างไว้ แล้วให้เลือกวันไปที่วันเสาร์ ตอนนี้ครับเวลา บ่ายสามครึ่งนะครับ เราตั้งเวลาบ่ายสามครึ่ง กดตัวนี้ต่อนะครับ กดตัวนาทีต่อ โอเคครับสำหรับการตั้งเวลาก็เสร็จแล้วครับครับ ต่อไปนะครับ เราจะสอนการตั้งโปรแกรมนะครับ ตั้งโปรแกรมในการให้เครื่องตัวนี้ครับ สามารถสั่งปิดเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต้องการตั้งเวลาให้ได้นะครับ โอเค อันดับแรกเลยเรามาที่ตัว P นี้ก่อนนะครับ ให้กดที่ตัว P ผมอธิบายเพิ่มเติมก่อน ตัวโปรแกรมเราเนี่ยสำหรับเครื่องรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 16 โปรแกรมหรือ 16 รอบ เปิดปิด 1 ครั้งนับ 1 รอบนะครับ โอเค ทีนี้ฟังก์ชันที่มันมีเข้าไปอีกก็คือว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้มันเปิดปิด วันเวลาวันที่เท่าไหร่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือจะเป็นวันคู่วันคี่อะไรเงี้ยครับ แต่ทีเนี้ยผมจะตั้งโจทย์มาที่ว่าผมต้องการให้มันเปิดปิดทุกวัน เปิดเวลา 18:30 น.ก็คือ 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงครึ่ง โอเค ผมเลือกวันเสร็จแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ผมเลือกวันเสร็จแล้ว ทีนี้ผมจะมาเลือก ตัวชั่วโมง ผมก็กดชั่วโมง 18:30 น.โอเค เท่านี้ก็จะได้การตั้งเวลาของ on แล้วนะครับ ทีนี้ ผมต้องการให้มันปิดในรอบของโปรแกรมที่1นะครับ ตอน 7 โมงเช้า ให้ผมกด P อีกครั้งหนึ่ง มาเลือกวันเวลาเหมือนกันครับ ผมต้องการให้เปิดปิดทุกวันเหมือนเดิม ผมต้องการเลือกที่ 7 โมงเช้าให้ไปที่ 7 โมงเช้า โอเค ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับโปรแกรมที่1 ทีนี้ ถ้าลูกค้าตั้งเสร็จแล้วตรงลูกค้ามีแค่เปิดปิดรอบเดียว ให้ลูกค้ามาตั้งฟังก์ชันที่ auto ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีตรงนี้ วิ่งกดปุ่มแดงๆตรงนี้ ตั้งที่ auto โอเค เท่านี้ก็เท่ากับการตั้งค่าเวลาในการปิดเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการตั้งเพิ่มเติมให้กดต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ มันจะมี 2 3 โปรแกรม 4 5 6 7 8 9 10 ถึง 16 นะครับ ประมาณนี้เราจะกลับมาที่เดิม ทุกครั้งที่ลูกค้า ทำการตั้งเวลาเสร็จแล้วให้กดไปที่ auto เพื่อให้มันทำงาน ทีนี้จะสอนเพิ่มเติมในกรณีที่ลูกค้าต้องการยกเลิกการตั้งค่าตรงนี้ ให้ลูกค้ากดปุ่มตรงนี้ครับ C and R ปึ๊บ เห็นไหมครับ รีเซ็ตเรียบร้อยแล้ว โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ แต่เพิ่มเติมอีกนิดนึง หลังจากที่เราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดกลับที่นาฬิกาตรงนี้ แล้วอย่าลืมให้เราไปที่ auto ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ ตัวฟังก์ชันเวลาที่ตั้งค่าไว้ทำงานครับ สำหรับนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ